สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะฮะหรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้ช่วงบ่ายๆมีนัดนะฮะงานด่วนเข้ามานะครับ เอฟ ซี จาก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโทรมาเมื่อเช้าประมาณสักเก้าโมงสิบโมงนะครับคุยกัน บอกว่าจะมาติดตั้งพวงมาลัย power ของ นิสสัน บิ๊กเอ็ม นะครับ ตัวนิสสัน บิ๊กเอ็ม หน้าหักนะ โทรคุยกันเมื่อเช้าประมาณสักเกือบเกือบสิบโมงนะ ผมบอกว่าแถวแถวนั้นมีติดตั้งไหมถ้าเดินทางมาที่นี่มันจะไม่ทันวันเดียวนะฮะ พอดีมันติดวันอาทิตย์ด้วยพรุ่งหน้าพรุ่งนี้นะฮะ พอดีพรุ่งนี้ติดวันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับถ้ามาถึงช่วงประมาณค่ำๆนะฮะ ก็เลยถามว่าที่นู่นมีไหม ลูกค้าบอกไม่เคยใช้บริการนะครับก็เลยอยากมาที่นี่นะฮะ เพราะว่าได้ดูจาก YouTube ของเราแล้วนะฮะ ดูจาก YouTube ของช่างนัดแล้วก็เลยบอกอยากใช้บริการนะครับอยากมามาก <laughs> ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจนะครับขอบคุณมากๆ ก็เลย บอกว่าอ่ะเดินทางมาแล้วกันนะครับประมาณสักเกือบสามร้อยโลนะฮะจากที่โน่นมานะครับ ก็เดินทางมาเส้นทางภูเรือนะฮะ มาภูเรือมาเมืองเลยมาหนองบัวลำพูมาอุดรนะฮะ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับเรากะนะกะกะเวลาในการเดินทางนะครับ ก็ลองดูว่าจะมาถึงกี่ชั่วโมงนะ จะทันไหมไม่แน่ใจนะครับเพราะพรุ่งนี้วันหยุดนะ ลองดูนะครับมาถึงก็จะปุ๊บปั๊บทำเลยนะเออ <laughs> ไม่ได้ถ่ายไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะมาถึงปุ๊บก็ใส่เลยนะ <laughs> เออลองดูนะครับลองดูว่าจะมาถึงกี่โมงนะครับกำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะทันไหมนะฮะ <laughs> เพราะว่าลูกค้าทำงานวันจันทร์ด้วยนะครับ ทำงานวันจันทร์หรือวันอังคารไม่แน่ใจ <laughs> หยุดชดเชยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ทางร้านหยุดนะฮะ ทางร้านจะหยุดวันอาทิตย์แต่วันจันทร์ทำงานอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เอฟ ซี จาก เพชรบูรณ์นะครับ กำลังเดินทางมานะฮะ กำลังเดินทางมาขอบคุณที่ไว้ใจนะครับขอบคุณที่ไว้ใจ ขอบคุณที่ไว้ใจช่างนัดนะครับอุตส่าห์เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะทันไหมนะครับวันนี้นะฮะ มาดูการทำงานแบบเร่งด่วนของช่างนัดนะครับสำหรับเย็นนี้นะฮะ ครับผมขอบคุณมากครับ นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับมาจากเพชรบูรณ์นะครับ เอฟ ซี มาจากเพชรบูรณ์ โทรศัพท์คุยกันเมื่อเช้ามาถึงแล้วนะฮะ บอกว่าจะมาเปลี่ยนกระปุกพวงมาลัย power นะครับ เปลี่ยนชุดพวงมาลัย power นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเดินทางไวมากนะ เพิ่งคุยกันเมื่อประมาณสักเก้าโมงสิบโมงนะ เดี๋ยวเช็คดูอาการก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเช็คดูอาการก่อนเมื่อกี้วิ่งดูแล้วนะครับนิ่งอยู่นะฮะ ช่วงล่างนิ่งนะ โอเคเท่าพอ พอ ช่วงล่างวิ่งดูเมื่อกี้นิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือชุด กระปุกพวงมาลัย power นะครับ เปลี่ยนเป็น power น้ำมันนะครับ อาโยกด้วยครับ ช่วงล่างดูแล้วรอยเปลี่ยนมาใหม่นะครับ โอเคฟังสายด้วย ช่วงล่างดีอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับดูดูแล้วนะ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เอาจับบนลังด้วยต่อจับบนลัง ล้อบนลัง โอเคได้ โอเคพอ น่าจะมีเฉพาะชุดติดตั้งนะครับชุดติดตั้งระบบพวงมาลัย power นะครับ บูทปีกนกล่าง บูทปีกนกล่างก็ดีนะได้อยู่นะ บูทปีกนกล่างได้นะครับ นั่ง นั่งเตียงเลยฮะ พัดลมเย็นๆครับผมเอาเลยเอาเลย ช่วงล่างไม่น่ามีอะไรครับ ช่วงล่างเปลี่ยนมาไม่ไม่นาน ยังดีอยู่ เอาเฉพาะพุทธชุดติดตั้ง power ก็พอจบเลยนิ่งเลยทีนี้ อาการพวงมาลัยว่างๆอาการพวงมาลัยที่มันว่างๆอยู่มันเป็นเพราะว่าตัวกระปุกพวงมาลัยธรรมดามันจะต้องมีช่องว่างครับ พอเราเปลี่ยนตัวกระปุกพวงมาลัยตัวใหม่เข้าไปแล้วมันจะนิ่งมันมันจะมันกระชับหมดเลยพวงมาลัยจะไม่มีช่องว่างแล้วครับจะไม่มีช่องฟรีแล้วครับ นิ่งตั้งศูนย์ตั้งอะไรวิ่งนิ่งกิ๊บเลยทีนี้ โอเคครับมีชุดติดตั้งระบบพวงมาลัย power นะครับ เอฟ ซี มาด่วนจาก เพชรบูรณ์ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะให้เด็กทำทำโอวันนี้เลยเอาเสร็จวันนี้เลยก็ได้ครับ
เสร็จวันนี้บ่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูชกนี่หน่อยเนี่ย
ช่วงหน้าใช่ไหมได้อยู่ครับได้อยู่ช่วงหน้าได้อยู่
จับดูมัน
อ๋อมันหมุนหมุนอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลูกยางให้ลูกยางตัวบนได้เฉยละ
ปีกนกอะไรก็
เออ ได้อยู่ได้อยู่ครับลูกหมากดีหมดครับบูทปีกนกได้หมดครับ บูทปีกนกดีหมด สรุปหลายรายการเหมือนกันนะครับ พอเช็คออกมาแล้วนะครับ บูท ปีกนกบนได้นะครับได้นะมี นิดหน่อยนะครับสึกนิดหน่อยน่าจะเปลี่ยนไม่นานนะครับ เพิ่งเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนพร้อมกันกับ ตัวลูกหมากปีกนกนะฮะ ไม่นานก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็มียางหูโชคบนนะครับฝั่งนี้ ฝั่งโน้นมียางหูโชคล่างเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับยางหูโช้คใช้ได้เวลานั้นเก็บไปเพิ่นได้เนี่ย มันขาด ลอยลอยลอยรัดไว้ อันนี้จะมีหูโช้คบนแล้วก็หูโช้คล่างนะครับ บูทหูโช้คล่าง ฝั่งนี้เสียนะฮะ หูโช้คบนสองข้างนะครับ ด้านหลังมี ด้านหลังมียางหูแหนบ ด้านหลังมียางหูแหนบแปดตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คหลังคู่หนึ่งนะฮะ โช้คหลังเสียแล้วนะครับเปลี่ยนคู่หนึ่งเลย ตัวกระปุกพวงมาลัยธรรมดาถอดออกมาแล้วนะครับ อย่างไวนะครับ เดินไปเดินมาแป๊บเดียวถอดออกมาแล้ว จริงๆพวงมาลัยธรรมดาตัวรุ่นเก่าๆนี่จะเบานะ เบาเบามากนะครับ เนี่ยมือหมุน มือโยกแค่นี้ไปละอืม โอเคถอดออกมาเรียบร้อยนะครับกระปุกพวงมาลัย กระปุกพวงมาลัยธรรมดาถอดออกมาแล้ว มี นี่นะครับ ถอดออกจากตัวนี้นะฮะเดี๋ยวตัวใหม่มาก็จับยัดใส่ได้เลยนะ ยางหูแหนบหลัง นิสสันบิ๊กเอ็ม ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับข้างหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนโช้คหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดติดตั้งพวงมาลัย power อันนี้จะได้เปลี่ยนเลยยางอะไร ยางขาดไป พ่อบ่ล่ะ ตัวเลื่อนพ่อบ่ เพื่อเหลือหลายเลย กระปุกพวงมาลัยใส่เข้าไปแล้วนะครับ งานนี้งานด่วนเลยนะครับ ด่วนจี้เลยนะ ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์นะครับ <coughs> มาถึงนี่ เกือบสี่โมงเย็นนะ <laughs> โอ้โห พรุ่งนี้ติดวันอาทิตย์ด้วยนะครับหยุดงานด้วยนะ ไม่ได้นะครับต้องเร่งวันนี้เลยนะครับ ต้องเร่งให้ได้วันนี้ครับไม่งั้นไม่ทัน ขาเป็นหุ้นน็อตสำเร็จเลยมา
ครับ
เป็นน็อต
มีพอดีเลย
เกี่ยวฟัง เอาเขาเจียมมาให้พร้อมแล้ว
น็อตก็เหลือสี่ตัวพอดีเป๊ะ
สมัยก่อนรถรุ่นเก่าๆจะมี option เป็น อ่าจะให้มีลูกค้าให้เลือกนะมีให้ลูกค้าเลือกระหว่าง พวงมาลัยธรรมดาพวงมาลัย power มีแอร์ไม่มีแอร์นะฮะ มี option ให้เลือกหลายอย่างนะครับ ถ้าใครเลือกไม่มีแอร์ก็ ประหยัดไปหลายหมื่นนะ ใครเลือกไม่ใช่พวงมาลัย power ก็ประหยัดไปหลายหมื่นนะครับ เขาก็เลยมีให้เลือกหลาย option นะครับ สำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้เป็นการตัดยอยเชื่อมใหม่นะครับ ตัดไม่ใช่ตัดแล้วก็ จ้ำติดไม่ใช่ แล้วก็ต่อติดกันเลยไม่ใช่นะครับต้องมี slope หน้านะ slope เพื่อให้ รอยเชื่อมเยอะๆนะ นี่จะมีร่องร่องรอยเชื่อมอยู่นะ จะมีร่องรอยเชื่อม ให้รอยเชื่อมเข้าไปเยอะๆนะครับ จะได้แข็งแรงมากขึ้นนะ ตรงแล้ววะละ นี่คือตัดยอยเชื่อมนะครับประมาณสักนิ้วมือหนึ่งนะ ตัดออกนะครับ นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วมันไม้บรรทัดนะครับประมาณนะฮะ จะพอดีนะครับเพราะว่าช่วงเลื่อนตัวนี้ มันเลื่อนไม่พอนะครับเบื้องเลื่อนตัวนี้นะ มันเลื่อนไม่พอต้องตัดช่วยนะครับ บรรยากาศเริ่มจะมืดแล้วนะครับ บิ๊กเอ็มคันนี้นัดประมาณ ประมาณหกโมงกว่าทุ่มหนึ่งนะฮะ เดินทางมาจากเพชรบูรณ์ โทรนัดกันเมื่อสิบโมงเช้านะครับ ผมก็เข้าใจว่าแกจะมาถึง วันจันทร์นะครับน่าจะมาวันจันทร์ที่ไหนได้ อ่ะสี่โมงเย็นมองมาถึงแล้ว <laughs> วัน อ้าวสี่โมงเย็นมองเอ้าทำไมบิ๊กเอ็มมา ป้ายทะเบียนพะเยาด้วย <laughs> สรุปแล้วแกเดินทางมาเลยนะพอคุยกันสิบโมงออกมาจากเพชรบูรณ์นะ มาถึงนี่ประมาณสี่โมงเย็นนะ พอดีติดวันอาทิตย์ด้วยนะครับพรุ่งนี้หยุดนะครับ ก็เลยต้องรีบทำให้เสร็จวันนี้นะ รีบตาเหลือกนะ เขาเรียกว่างานรีบตาเหลือกนะ ช่างใจจะขาดเลยนะ ก็ เริ่มลงมือทำประมาณสี่โมงครึ่งนะ สี่โมงครึ่งก็ถ้าเสร็จทุ่มหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับติดตั้ง ชุดพวงมาลัย power นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก เพิ่มเติมมีเปลี่ยนลูกหมากครับ เปลี่ยนลูกหมากบนแล้วก็ เปลี่ยนลูกหมากบนแล้วก็เปลี่ยนโช้คหลัง เปลี่ยนยางหูแหนบหลังนะครับ รายการเพิ่มเติมหลายอย่างอยู่นะครับหลายรายการพอสมควรนะครับ โอเคใส่ ลูกหมากปีกนกใส่กันชักเสร็จแล้วก็จะใส่ยอย ใส่ยอยก็จบแล้วนะครับ โอเค โอเคโอเค
โยกยังไงดิ
งึกงักงึกงัก
พอ
งึกงักงึกงัก
เลี้ยวซ้ายดิ เย็บ เย็บ พอ พอดิ เย็บเย็บเย็บพอ
จะปล่อยน้ำออกยืนว่าเขาอย่าลืมใส่น้ำมันนะ
เลี้ยวซ้าย เย็บพอเย็บ เย็บหน่อยนึงพอ
โอเคเรียบร้อยนะครับใส่ยอยเสร็จแล้วก็จะใส่ล้อแล้วนะ จะค่อนข้างมืดๆไปหน่อยนะ
ใช่ละ
นี่อย่างไร
ใช่ละ
น็อตอีกตัวหนึ่งที่ว่างเย็นมัน
ใช่ละใช่ละ
เออลุงว่าอยู่กำลังอยู่ในถามมันหลงมาอะไรวะ
มันได้สองตัวเลย เฮ้ยสองตัวขอเนี่ยมันมาเติม
โอเคเติมเติมน้ำไป เติมน้ำพร้อมแล้วเด้อ
นี่นี่อัน มัน ย่างไปใช่ปะ
เติมน้ำเติมน้ำมันทดลองได้เลยนะครับ ลองได้เลยเพราะว่า ใส่เสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วนะครับเดินสายเดินอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้อาจจะถ่ายไม่ได้ละเอียดมากมายนะครับเพราะว่า รีบนะครับ ทุกอย่างรีบหมดนะครับเพราะลูกค้าเดินทางไกล ก็เอาประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่บอกได้เลยว่าไวมากวันนี้ เป็นงานที่ด่วนมาก เออ ไปสตาร์ทเครื่องเอาด้วย บอกได้เลยว่าด่วนมาก ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำมันลองโอเคเรียบร้อยพวงมาลัยเบาหวิวนะฮะ งานเร่งงานด่วน งานปิดท้ายสุดสัปดาห์ พวงมาลัยเบาแล้วนะครับ แต่ตั้งศูนย์ตั้งล้อหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวตั้งศูนย์ฝั่งนี้ พวงมาลัย เบาวิว นิ้วมือจับสองนิ้วได้เลยนะ ไม่มีช่องว่างด้วยนะครับ ไม่มีช่องว่างโอเค เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวตั้งศูนย์เราวิ่งลองนะครับ โอเคครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบทุ่มแล้วนะ <laughs> งานด่วนงานทางไกล
เดี๋ยวเราลองขี่ก่อน
<laughs> อ่าสักรอบที่สักรอบก็ได้อ่ะ
เออให้เจ้าของรถลองสักรอบสิ
เออ เดี๋ยวเจ้าของรถลองสักรอบ
เดินหน้าถอยหลังหน่อยเขาได้ ก็ต้องว่า
วิ่งวิ่งเข้าไปข้างในก็ได้ครับ วิ่งเข้าไป มีที่กลับรถอยู่เข้าไปเลย
เจ้าของรถรีวิวเลย ลอง
<laughs> เรียบร้อยครับนิสสันบิ๊กเอ็มมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เสร็จค่ำมืดนะครับประมาณ ทุ่มเศษๆนะ <laughs> ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับติดตั้ง
เองอยู่ได้จาก
งานด่วน อ่า เป็นงานแรกที่ด่วนที่สุดนะครับติดตั้ง power นะ <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อยส่งงานครับลูกค้าเดินทางกลับเพชรบูรณ์นะครับ หรืออาจจะไปไหว้ปู่ศรีสุโธต่อนะฮะ ส่งงานครับขอบคุณครับที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานีขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณมากครับ